สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจแฟนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาชัยสทแมนเมืองระยองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายนันทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นะครับพิกัด112 ปอนด์คู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือนิติกรสนามทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมพิกัด112 ปอนด์ครับคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัด119 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพิกัด120 ปอนด์ครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์ถ้าใดสนใจราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 นะครับเวลา 14:30 น. โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกัน 2 คู่เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสาย B นะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี่เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23นะครับรอบ8คนสุดท้ายสาย B นัดที่2นะครับคู่นี้คนแพ้จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปลุ้นในนัดหน้าอีก1นัดนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาชัยสทแมนเมืองระยองนะครับหรือว่าสจแดนระยองนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็น้องบูมใต้เพชรบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นะครับหรือว่าสรุ่งโรจน์หรือว่านาคาตะวันนะครับพิกัด112 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับวัย 17 ปีสูง 169 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งซ้ายแรงไล่แขนขวางหน้านะครับฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีนะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย EVO 360 เทพประสิทธิ์พัทยานะครับมีทางด้านสจแดนสจแมนให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยก็มีชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาไวนะครับที่เวทีช่อง74นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นศิลาชัยได้นับ8ในยกที่2ก่อนนะครับแล้วก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนมาได้นะครับแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับนัดแรกนะครับในรอบ8คนสุดท้ายก็ไปแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นทางด้านศิลาชัยนะครับมีตำหนินะครับโดนกรรมการตักเตือนนะครับลูกเขี่ยแข้งเขี่ยขานะครับทำให้มีตำหนิสุดท้ายก็เลยแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีไปนะครับเท่ากับว่าไฟแรกในรอบ8คนสุดท้ายยังไม่มีคะแนนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายนาทีนะครับก็ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับแทนทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดานะครับซึ่งในไฟล่าสุดของเพชรตะวันเพชรจินดานะครับที่ชกกับยอดพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับวันนั้นน้ำหนักมาเกินเยอะนะครับแล้วก็ลดไม่ลงนะครับจึงแพ้บนตาชั่งนะครับทำให้คณะกรรมการนะครับตัดสิทธิ์ของทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาออกจากการแข่งขันนะครับแล้วก็เอานักมวยสำรองนะครับมาเสียบแทนนะครับนั่นก็คือสายนาทีวรวุฒิลุ่งโรจน์นะครับวันนี้ใช้สิทธิ์ตัวสำรองมาเข้าเวรแทนทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดานะครับก็ทางด้านสายนาทีเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงรายนะครับวัย 21 ปีสูง 167 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์คูวุฒินะครับมีทางด้านคูวุฒิแสงมรกตนะครับเป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายนาทีนะครับมีชนะน็อกยกที่2คูลิปผู้ใหญ่พรชัยท่าสารานะครับที่เวทีช่อง74นะครับวันนั้นชกเพื่อจะค้นหาตัวสำรองเข้าไปใช้สิทธิ์ตัวจริงนะครับวันนั้นชนะคูลิปก็ได้สิทธิ์ตัวสำรองนะครับแล้วก็รอที่จะเสียบแทนตัวจริงนะครับในกรณีที่ตัวจริงไม่สามารถทำการแข่งขันต่อได้นะครับหรือว่าถูกตัดสิทธิ์ออกไปนะครับก็วันนั้นชนะคูลิปก็ได้สิทธิ์ตัวสำรองแล้วนะครับแล้วก็รอเสียบที่จะเข้าไปแทนตัวจริงนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนน1พิชิตนะครับส่งคน KNC นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนปานดำสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าพอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ9กรกฎาคมปี 66 เกือบปลายปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองนะครับเคยเอาชนะน็อกทางด้าน สายนาทีวรวุฒิลุ่งโลดมาได้ในยกที่3นะครับเท่ากับว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะน็อกมาแล้ว1ไฟนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มจะร้อนแรงขึ้นมาก็จริงนะครับระยะส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง169ฝ่ายน้ำเงินสูง167นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาเป็น100ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณแค่ 40-50 ไฟนะครับฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับ55กิโลกรัมนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสทแมนเมืองระยองนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเอาชนะน็อกมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านสายนาทีวรวุฒิลุ่งโลดไปได้แบบสนุกนะครับคู่ขี้สูสีย้ำแค้นไปได้อีก1ครั้งนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสทแมนเมืองระยองครับมาถึงคู่ที่2ครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่23นะครับรอบ8คนสุดท้ายสาย B นัดที่2นะครับคู่นี้ก็มีความหมายนะครับคนชนะจะคว้าตัวรอบ4คนสุดท้ายเป็นใบที่2ทันทีนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้คว้าตัวรอบ4คนสุดท้ายไปแล้ว1คนนะครับนั่นก็คือเป็กปตททองทวีนะครับคู่นี้คนชนะก็จะคว้าตัวรอบ4คนสุดท้ายเป็นใบที่2ทันทีนะครับส่วนคนแพ้ยังไม่ตกรอบนะครับยังมีโอกาสลุ้นในนัดหน้าอีก1นัดนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือนิติกรสนามทานคิรีนะครับหรือว่าปอเพชรศิริส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่ายอดมวยเยี่ยมยุทธมวยไทยนะครับพิกัดก็คือ112ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิติกรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย16 ปีสูง 172 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งศอกคมนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ8ไฟต์หลังสุดนะครับทั้งก่อนเข้าร่วมมวยปูนเสือและก็ชกในรอบมวยรอบปูนเสือด้วยนะครับ8ไฟต์หลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับเดิมทีจะฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีนะครับเข้าร่วมแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็จะไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีสี่เหลี่ยมบุญธรรมเรืองยวีดูแลนะครับแล้วก็มีกำนันเจเรพวงนุ่นนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะน็อกยกที่3โรบคอปออุดรนะครับที่เวทีช่อง7หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรตะวันเพชรจินดานะครับที่เวทีช่อง7 4นะครับแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนัดแรกในรอบ8คนสุดท้ายนะครับชนะคะแนนศิลาชัยสทแมนนครระยองนะครับที่เวทีช่อง7 4 3ฟอร์มหลังสุดชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดมากๆส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยวัย16ปีสูง167เซนติเมตรนะครับหมามืดมวยรอบประจำมวยรอบศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่23นี้เลยนะครับล่าสุดนี้เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายมาได้แบบหักปากกาเซียนเลยนะครับเป็นหมามืดประจำศึกนี้เลยนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกล้าส่วนนะครับเป็นประเภทอาวุธหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันนุมานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้คะแนนเป็กปตททองทวีนะครับที่เวทีช่อง7หลังจากนั้นก็พลิกชนะนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับที่เวทีช่อง7แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับนัดแรกในรอบ8คนสุดท้ายนะครับก็ชนะบนตาช่างเพชรตะวันเพชรจินดานะครับเนื่องจากว่าเพชรตะวัน ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับก็แพ้บนตาชั่งทางด้านพดุงชัยก็ชนะผ่านทางด้านเพชรตะวันมาแล้วนะครับแต่ว่าชกนอกรอบกับทางด้านนินพลันชัยก็สามารถเอาชนะนินพลันชัยไปได้แบบสนุกด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟต์นะครับคู่นี้นะครับสรีระส่วนสูงฝ่ายแดงสูง172ฝ่ายน้ำเงินสูง167นะครับฝ่ายแดงจะดูสูงลอยกว่านะครับชกมวยมาคนละ50ไฟต์ทั้งสิ้นนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางนั้นฝ่ายแดง56ฝ่ายน้ำเงิน54ถึง55นะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูหนักกว่านะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูดีกว่าด้วยนะครับฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับก็ถูกคาดหมายให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในมวยรอบครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับชกมวยรอบมาอย่างไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดแบบ 100% นะครับดูว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นนะครับหรือว่านกเขากอบอง11นะครับชื่อเก่าก็คูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับหรือว่าก้าวพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์หรือว่าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยนะครับพิกัด119ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องเนยเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 22 ปีสูง 167 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับปั้มตีแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกคมแม่นแล้วก็อันตรายนะครับเป็นมวยเพศอาวุธรุนแรงนะครับต้นๆถือว่าอันตรายรุ่นนับรุ่นนอกได้อีกหนึ่งคนนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทนายเฮียเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียชัยพยับหอมกลิ่นเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทนายฝ่ายแดงนะครับมีแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทยานะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรหลังจากนั้นก็แพ้นักยกที่4นะครับมังกรยูฟ่าบูมเด็กเสียนที่เวทีช่อง7ล่าสุดนะครับพลิกชนะน็อกยกที่2พลอยอภิชาติสจต้งปาจีนที่เวทีรังสิตนะครับต้นๆทางด้านเพชรน้องเนยโดนนับ8ไปก่อนด้วยนะครับสุดท้ายมาเตะเจาะยางเอาชนะน็อกพลอยอภิชาติไปได้แบบเด็ดขาดนะครับแล้วก็แจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัย 20 ปีสูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงดักต่อยดักเตะดักต่อยรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นฟันศอกรุนแรงบูดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็มีเสโชติบางแสนพิโชติใจจันทร์นะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะพยัคฆ์อุดรนะครับอัจฉริยะประดิษฐ์ที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นเพชรแสนสุขมาเข้าเวรแทนทางด้านมังกรการเตรียมตัวก็เลยดูเป็นรองนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS 3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1แล้วก็แพ้ไป2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดใกล้เคียงกันนะครับสรีระส่วนสูงฝ่ายแดงสูง 167 ฝ่ายน้ำเงินสูง 168 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับชกมาคนละ100ไฟใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดง 57 ฝ่ายน้ำเงิน 58 กิโลกรัมนะครับก็ดูว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำเงินอาจจะดูหนักกว่านิดหน่อยนะครับ คู่นี้นะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นประเภทอาวุธรุนแรงอาวุธหลากหลายเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงต้นๆนี้ถือว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีดักเตะดักถีบดักแทงครับผมดูว่าถ้าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับผมดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นหรือว่าโดนต่อยโดนศอกโดนหมัดโดนศอกเสียอาการไปก่อนนะครับปลายๆผมดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูเหนือกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหรือว่าวิษณุกลการครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่า KT ยิมนะครับพิกัด120 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับวัย 23 ปีสูง 166 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับดูว่าอาวุธดูหลากหลายหน้าเสือก็ดูดีด้วยนะครับเซียนเอกให้การสนับสนุนนะครับเซียนเอกก็เป็นผู้ช่วยของโปรโมเตอร์เดียนะครับทำให้หน้าเสือของเพชรมงคลถ้าชกที่ช่อง7สีค่อนข้างจะดูดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกเป็นผู้จัดการนะครับมีเซียนเอกปัตตานีให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะคะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนนะครับที่เวทีช่อง7นะครับวันนี้เพชรแสนสุขมาเข้าเวรแทนมังกรนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนหยกคีรี TN มวยไทยที่เวทีช่อง7นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ที่จังหวัดตากนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร3ฟอร์มสุดท้ายของธนาฝ่ายแดงนะครับชนะ2ก็สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 22 ปีนะครับสูง 167 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีขวาคอปั้มตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำชนะคะแนนเพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่เวทีช่อง7หลังจากนั้นก็แพ้นักยกที่4นะครับราชเดชสเพชรจำรัดที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับชื่อทีมมวยสยามอ้อมน้อยนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับสรีระส่วนสูงฝ่ายแดงสูง 166 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง 167 ใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมา100ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ80ไฟก็ถือว่าชกมาเกือบร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับ59กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงิน58กิโลกรัมนะครับก็หนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูว่าจะหนักกว่าประมาณ1กิโลกรัมนะครับพีคสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ 12 กุมภาพันธ์ปี 66 นะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับที่เวทีช่อง7สีนี้นะครับวันนั้นชกกันที่พิกัด 119 ปอนด์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านสิงห์ดำนะครับเตะก้านคอชนะน็อกทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมาได้ในยกที่ 1 เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเท่ากับว่าสถิติของคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว 1 ครั้งวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหน้าเสือบรรยากาศนะครับสภาพแวดล้อมต่างๆครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับวันนี้ผมมองว่าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับไปปลายดูหลากหลายกว่าอาวุธหลากหลายครบเครื่องขยันออกอาวุธด้วยนะครับและที่สำคัญบรรยากาศดูดีกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสไปได้แบบสนุกคู่คีสูสีเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสทแมนเมืองระยองนะครับสถิติดูดีกว่าเคยชนะน็อกมาแล้ว1ฝ่ายนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสทแมนเมืองระยองคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีคู่ที่3นะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสันสุขโชติบางแสนต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่าครับและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเคยแพ้น็อกมา1ไฟนะครับวันนี้แก้มือกันใหม่นะครับถ้าไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายนะครับดูอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับและที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า มีธนเศรษฐ์เอกปัตตานีคำหน้าเสือนะครับเจเอกก็ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ดีนะครับวันนี้ดูหน้าเสือดูดีกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายดูว่าน่าจะแก้แค้นเอาชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสไปได้แบบสนุกคู่ที่4ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ